รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับ นี่กลายเป็นเกมโชว์ที่แจกรถมากที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ และนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ เมื่อวานฝั่งคุณอองตัวและคุณเรียวตะชวดคะแนนแรกไปได้ วันนี้ต้องมาลุ้นต่อเพื่อทำคะแนนขึ้นเสมอ จะได้เล่นต่อหรือต้องกลับบ้าน วันนี้ห้ามพลาดค่ะ
เนื้ออะไร
เนื้ออะไร
มีโปรตีนมากกว่ากัน
อ่
ครับผม
ครับโอเค
โอ
า
ใน้ปริมาณเท่ากันตอบ
ย
ต้องกดให้เร็ว
เนื้อที่มีโปรตีนมากกว่านะฮะ
ครับผม
กดให้เร็วกดให้เร็ว
ระหว่าง เนื้อหมู
โอ้ยากเนาะ
เนื้อหมูเรียกอะไรฮะ หมู
บุตะ
บูตะโอเค
น่ารัก
เนื้อหมูเจอกับ เนื้อแพะฮะเอาแล้ว
ใช่หรือเปล่าไม่รู้
ใช่หรือเปล่าผมไม่รู้
น่าจะ
เรียวตาอองตวนตอบมาแล้วว่าเนื้อแพะแพะญี่ปุ่นเรียกอะไรฮะ
ครับ ฮะ
ยากิ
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 ยากิโซบะมี
ไม่ใช่ยากิโซบะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ไม่เกี่ยวนะ
ยากิ
มั่นใจว่าแพะมากกว่าหรือเปล่าอองตวน
น่าจะใช่ครับน่าจะใช่ครับ
ผมว่าหมูตะสะอร่อย
ณนนท์แคร์
คิดว่าเนื้อหมูครับ
คิดว่าเนื้อหมูนะโอเคเอาละ
มาเนี่ย
และเนื้อแพะเป็นคำตอบที่ทำไมแพะเป็น
ถูกต้อง
ที่
ถูกต้อง
ถูกต้อง
正解
เซไก
ผิด
พิษเซไกพิษ
正解
ไก่
คือ
正解いかない正解
เซเซเซ ถูกต้องครับผม แล้วเอาแล้วเอาแล้ว ยืนข้างๆยังเหนื่อยเลยนะเออสม
คือดูเหมือนกับว่าทั้งหมดเนี้ยคือเรียวตัดดูดพลังมาหมดเลย
ฮะ ผมว่าผมว่าเปลี่ยนจากดูดพลังเป็นทุกคนตกตะลึงในความเป็นมันนะฮะก็ดูเป็นไรวะเอาละตอนนี้คุณมีหนึ่งแต้มแล้วใจชื้นหน่อยนะฮะเพราะว่าตอนนี้แชมป์ก็มีแต้มนำอยู่นะฮะเราไปกันต่อนะครับเนื้อสัตว์ที่มีโปรตีนมากกว่าในปริมาณเท่ากันเนื้อแพะเจอกับ
มา อยู่จะกดไหม
เนื้อวัวฮะ เอาแล้ว โอ้โหอันนี้ยะยะนี่คุ
เอ่ออุชิ
อุชิ
อุชิ
วัวนี่อุชิ
วัวอุชิครับ
โอเค
นี่มั่นใจครับ
เอาละกับอะไรนะ
มั่นใจนะ
มั่นใจ
ยากิกับอุชิ
มั่นใจนะ
ใช่ครับยากิกับอุชิครับ
มั่นใจนะฮะ
มั่นใจครับมั่นใจ
มั่นใจครับ
ตอบถูกมีสองแต้มเลยนะฮะตอบผิดโอนเลยนะฮะ
มั่นใจมั่นใจ ครับผม
ครับ
แล้ววัวเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกต้อง
ถูกต้อง
มัน
ผิด
เป็นคำตอบที่
ถูกถูก
เป็นคำตอบที่
ถูก
ถูกถูกถูก
ที่ ที่
ถูก ถูก
กูกลัวมึง
เขากลัวแล้ว
เรียกแต่กูกลัวมึง มันทำไม มันผิดฮะโอ้เนื้อแพะ โปรตีนเยอะกว่านะฮะเอาโอนแต้มมาแชมป์ยืนงงๆเลย
อ้าว เฉย
ช็อกเลยเนื้อแพะนะฮะมีโปรตีนมากกว่าเนื้อวัว
อร่อยอร่อยกว่า
อร่อยกว่าไม่เป็นไรเพราะอร่อยกว่า
นะฮะ
อร่อยกว่าอ๋ออร่อยกว่า
ใช่ไหม อร่อยกว่าเขาว่าอร่อยกว่าไม่เป็นไร
อ๋อไม่ได้ถามว่าอะไรอร่อยกว่า ถามว่าโปรตีนเยอะกว่านะฮะ ไปกันต่อเลยนะครับเนื้อวัวเจอกับ เนื้อไก่ฮะเอาแล้วโอ้โห
โอ้ มั่นใจ ไม่ทัน
โอ้โห เอาแล้ว วัวกับไก่
อ่า
ตอนนี้องค์ตวนเรียวตะตอบ
ไก่
ครับผม
ว่าไก่
ไก่
ไก่ไก่
ทำไมมั่นใจว่าไก่เยอะกว่าฮะ
โอ้แน่นอนครับเราคนออกกำลังกายครับมันต้องกินอกไก่ครับมันเป็น
หรอ
ที่รู้อยู่แล้วครับ
อ๋อ
สำหรับคนออกกำลังกาย
โอเคผมเคยได้ยินว่าคนออกกำลังกายกินอกไก่
กินอกไก่เพราะว่าปริมาณโปรตีนเนี่ยในอกไก่มันสูงที่สุดแล้ว
เอาละฮะและไก่เป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกต้องครับ
ไก่มันทำไม
ถูกต้อง
ไก่ภาษาญี่ปุ่นเรียกไก่ว่าอะไร
ニワトリ
นิวาโตริ
ニワトリ
นิวาโตริ
ニワトリ
โอเคมัน
มัน
มัน
มันผิดฮะ
เอ๊ะ
ที่เขากินไก่เพราะไก่มันไขมันน้อย
เดี๋ยวเมื่อกี้พินโทบอกว่าอะไรนะเออไก่เนี่ยมีโปรตีนสูงมากนะครับเพราะว่าออกกำลังกายเสร็จแล้วพ่อกินอก
เลี้ยวตาเลี้ยวตา กูไปละ
โอ้โหตอนนี้นะฮะแชมป์ตีตื้นขึ้นมานะฮะณนนท์แคร์คุณต้องการอีกแต้มเดียว
ครับ
เพื่อป้องกันแชมป์เลยนะฮะเลียวตาอองตวนคุณแพ้ไม่ได้กลับบ้านเลยนะฮะ
ไม่แพ้ครับไม่แพ้ครับ
นี่ยังตอบยังไม่ได้กดไฟแต่รับโอนแต้มมานะฮะ โอ้โห
ไม่แพ้ครับไม่แพ้ครับ
อยากอยู่ที่นี่อีก
เอาละฮะสุดท้ายนะตั้งใจให้ดีนะครับไก่เจอกับ กบฮะ เอาแล้ว
เลี้ยวตา เลี้ยวตา
ฮะ
ดีแล้วแหละที่วันนี้เราเล่นใหญ่เพราะว่าเราไม่เหมาะกับรายการนี้จริงๆใช่ครับ
ฮะ
งั้นเรียกแท็กซี่เรียกแท็กซี่ดีกว่านะ
แท็กซี่ดีกว่าครับ
เดี๋ยวตา กบเรียกอะไรฮะ
ไครุ
ฮะ
ไครุ
อ้าวใครจะไปรู้อะฮะ
ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าไครุ
ใครรู้
ไครุครับ
อ๋อที่บอกว่ากบเคโลอะเหรอ
อ่า
ใช่แคโร
ใครรู้ใครรู้
ไครุครับ
อ่า
โอเค ถ้ากบมีปริมาณโปรตีนในเนื้อมากกว่านะฮะโอเคเสมอสองต่อสองแต้มแต่ถ้าตอบผิดนะฮะกลับบ้านเลยนะฮะ
อืม ไม่แต่แต่แต่ว่ามันไม่ได้ระบุนี่ว่าอาจจะเป็นไก่ตัวเล็กๆกบตัวใหญ่ๆ
อันนี้ น้ำหนักเท่ากันเอาเนื้อมันมาชั่งเลยหนึ่งร้อยกรัม เอาเนื้อมาชั่งเลยนะฮะตอบถูกคุณยังอยู่ในเกมตอบผิดกลับบ้านเลยนะฮะ ซึ่งผมจะดีใจมากบอกเลย และกบเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกไหม
ผิดถูกครับ
ใครรู้มันเป็นคำตอบที่
ถูก
มัน
ถูก
เป็น
มัน
คำตอบที่
ถูก
ทำไม มันผิดฮะโอ้โหไก่มีโปรตีนมากกว่าฮะเพราะฉะนั้น
ถูก ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แคร์กับณนนท์นะฮะป้องกันแชมป์หนึ่งสมัยสำเร็จนะครับ
หลายๆ คนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ น่าจะต้องมองหาอาหารที่มีไขมันน้อย โปรตีนสูงๆ กันอยู่แน่ๆ โดยเฉพาะโปรตีนในเนื้อสัตว์นั้น มีส่วนสำคัญในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกาย ซึ่งจากข้อมูลของสำนักโภชนาการกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขทำให้เราทราบว่า เนื้อที่มีราคาสูงและคนรักสเต็กเขา confirm ว่าอร่อยมากมากอย่างเนื้อแพะ ถือว่ามีโปรตีนมากกว่าเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆ เพราะในเนื้อแพะ หนึ่งร้อย กรัม มีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบจุดห้าศูนย์ กรัมเลยล่ะค่ะ โอ้โห ถือว่าสูงมากๆเลยนะคะเนี่ยถัดมาด้วยของโปรดของสายเนื้อทั้งหลายอย่างเนื้อวัวที่มีโปรตีนมากถึง ยี่สิบจุดสามศูนย์ กรัมต่อเนื้อวัว หนึ่งร้อย กรัม อือ นึกถึงเนื้อวัวย่างกระทะร้อนกลิ่นหอมๆก็ลอยมาเลยละค่ะ ตามมาด้วยเนื้อสัตว์ที่เป็นอาหารหลักของบ้านเราอย่างเนื้อหมูที่ในปริมาณหนึ่งร้อยกรัมก็มีโปรตีนอยู่ สิบเก้าจุดหกศูนย์ กรัมและลดลงมาอีกนิดเดียวกับเนื้อสัตว์สำหรับสายรักสุขภาพเพราะในเนื้อไก่มีไขมันต่ำมากและมีโปรตีนอยู่ไม่น้อยที่ สิบเก้าจุดห้าศูนย์ กรัมค่ะอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นอาหารที่โบโบชอบมากเพราะเนื้อกบทอดกระเทียมนี่อร่อยเลิศมากทีเดียวเลยค่ะแถมเนื้อกบที่รสชาติคล้ายเนื้อไก่ก็ยังมีโปรตีนไม่น้อยกว่ากันเท่าไหร่อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกสอง กรัมค่ะปิดท้ายด้วยเนื้อของสัตว์ที่คนไทยเชื้อสายจีนมักใช้สำหรับการไหว้เจ้าอย่างเนื้อเป็ดที่ให้โปรตีนอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ศูนย์ กรัมต่อน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมอ่ะเย็นเนี้ยคุณผู้ชมจะไปกินเนื้ออะไรก็เลือกเอาเลยค่ะมีประโยชน์ทั้งนั้นส่วนตอนนี้ร่างกายโบโบต้องการโปรตีนมากขอตัวไปหาเนื้ออร่อยๆกินก่อนนะคะ
โอ้โหนั่นนนท์กับแค
วันนี้โดนโดนแบบโดนพวกเราแบบเหมือน
ได้ ได้แบบคู่แปด
ฮะ
โทเกมอ่ะเขา
เล่นใหญ่ตายก่อนเลยนะเรายืนหล่อๆของเรานะโอเคแน่นอนฮะแชมป์นะครับรักษาแชมป์ไม่ได้นะครับคูปองเติมน้ำมันมูลค่า สองพัน บาทจากสถานีบริการน้ำมันพีที แล้วก็บัตรสมาชิกแมกการ์ดระดับ วี ไอ พี นะครับส่วนลดในการเติมน้ำมันลิตรละห้าสิบสตางค์นะฮะแล้วก็ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อเครื่องดื่มจากร้านกาแฟพันธ์ไทยนะครับส่วนเดลต้าอองตัวนะฮะล้มแชมป์ไม่สำเร็จนะฮะนาฬิกา Timex X Red Wing หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะฮะเป็นของคุณผู้ชมทางบ้านทันทีเลยนะครับที่ชมใน Facebook Fanpage นะครับอ่ะ มาถึงตรงนี้ เดี๋ยวณนนท์กับแคร์นะเขาจะไปเลือกรถยนต์แล้วก็ตามหากุญแจละ
อืม ครับ
เลียวตาอองตวนอวยพรเพื่อนหน่อยดีครับ
ขอให้ได้ครับ
สู้ๆนะ
ขอให้ได้
ครับ
ขอให้แบบคือขอให้ได้แล้วก็ เรื่องรถเอาไปเลยส่วนพิตตี้ดูแลรถ
เดี๋ยวโอนมาทางผมเองเนี่ยฮะ
ครับผม
อ๋อ โอเค อ่ะเรียวตาอองตวนครับขอบคุณมากที่มาร่วมสนุกครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ อ่ะแล้ว ล่ำลาถ้าจะล่ำลาแบบภาษาญี่ปุ่นแบบเออวันนี้ผมสองคนไปก่อนแล้วนะครับเออ
เขาเขารู้ อ่า
あ、
ต้องมา
あ
ก็งั้นฮะอ่ะ
ー、あー、今日僕たちは車を手に入れることはできませんでした。帰ります。
อันนี้มาแปลว่าอะไร
อ๋อ ใครอะไรนะ
帰ります。
ใครริมัสแปลว่า
แปลว่าอะไร
กลับบ้านนะครับ
อ๋อแค่มา
ใครริมัส ครับ เอาละคุณผู้ชม ความสงบสุขกลับมาสู่รายการเราอีกครั้งอ่ะ ผมเหนื่อยเหลือเกินโอเค ทีนี้ถึงเวลาของพวกคุณแล้วล่ะครับเพราะนั้นเราจะมาเริ่มต้นตามหากุญแจรถแล้วก็เลือกรถยนต์กัน
ครับ
เริ่มจาก Mitsubishi Attrage และ Mitsubishi Mirage ครับ City Car สองคันนี้ นันนนท์กับแคร์ปรึกษากันคันไหนคือคันที่คุณชอบเอายังไงดี
คันนี้ครับ
เอาละฮะทั้งสองคนตัดสินใจแล้วนะครับ Mitsubishi Mirage ครับ ทีนี้เราจะมาตามหากุญแจที่ใช่กันอยู่ในห้าตำแหน่งต่อไปนี้เริ่มจาก Tesco Lotus น้ำยาปรับผ้านุ่มไฮยีนน้ำดื่มสปริงเกิลกาแฟเขาช่องและเครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์ครับนันนนท์แคร์เอาตำแหน่งมาก่อน
เอาสปริงเกิลครับ
น้ำดื่มสปริงเกิลนะครับทีนี้ มีกุญแจสามดอกให้คุณเลือกหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองและหมายเลขสามครับ
หมายเลขสามครับ
ไม่ไม่ถามเพื่อนเลยเหรอครับ
ปรึกษามาแล้ว
คนนี้เขาเซนส์ดีครับผมให้เขาเลือกเลย
อ๋อ ให้เขาออกหน้าเลย
ใช่
นะฮะหมายเลขสามครับเชิญครับ ตอนนี้กุญแจดอกนี้เป็นของคุณแล้วครับ ผมจะแจ้งสิทธิ์ให้คุณทราบก่อน
ครับ
ถ้าเกิดคุณตัดสินใจสตาร์ทเลยและถ้ามันเป็นกุญแจดอกที่ใช่ รถยนต์มิตซูบิชิมิราจคันนี้เป็นของคุณทันที ขับออกไปเลยใช้คำนี้ฮะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเก็บไว้ก่อนแล้วเล่นต่อ แล้วคุณป้องกันแชมป์ได้จำนวนกุญแจก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณป้องกันแชมป์ได้สิบสมัยคุณไม่ต้องสตาร์ทเลยครับมันเป็นของคุณทันที
ครับ
และในทุกสองสมัยเราจะตัดให้คุณลองสตาร์ทดูสองสมัยหนึ่งครั้งสองสมัยหนึ่งครั้งนี่คือสิทธิ์ของคุณณนนท์แคร์เอายังไงดีจะเล่นต่อหรือจะสตาร์ทเลย
สตาร์ทเลย
สตาร์ทเลยครับ
สตาร์ทเลยครับ
โอ้โห สตาร์ทเลยนะครับแม่แต่ถามนิดนึงครับยังไง มั่นใจหรือว่าไม่อยากลุ้นละหรือไม่แน่ใจว่าจะป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่าหรือว่าเชื่อว่านี่คือกุญแจดอกที่ใช่
เชื่อว่าคือดอกที่ใช่ครับ
เอาละ
แล้วก็ไม่มั่นใจว่าจะป้องกันได้หรือเปล่า
โอเคคุณผู้ชมฮะ ท่านนี่คือกุญแจดอกที่ใช่ ผมกำลังจะโดนรถคันที่ห้านะฮะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ โอ้โหเทปหน้าพิธีกรใส่แต่เสื้อกล้ามเลยต้องขายสูทเลยนะฮะ พิตตี้นี่นุ่งกระโจมอกเลยนะฮะขายชุดกันเลยทีเดียวเพราะนั้นแต่ผมอยากเห็นเหตุการณ์นั้นผมอยากแจก รถยนต์คันที่ห้าจะเป็นของคุณเพราะนั้นเชิญที่มิตซูบิชิมิราจเลยครับเชิญครับระวังสะดุดครับ เชิญครับผมปิดให้ครับ อ่า โอเค
มา
เอาวางไว้ข้างตัวเลยนะฮะ นี่ต้องบอกเลยว่าสองนักแสดงนี่ก็เป็นอ่าสูงใหญ่หุ่นดีนะฮะอยู่ในมิตซูบิชิมิราจนี้ไม่ได้ทำให้รถดูคับแคบเลยนั่งสบายนะฮะ
พอดีเลยครับ สบายครับ
สบายครับผม
โอเค และมันจะสบายกว่านั้นถ้ามันเป็นของคุณจริงๆนะฮะขอให้โชคดีเอาละเริ่มจากเท้าเหยียบเบรกครับ นิ้วชี้รอที่ปุ่มสตาร์ทเลยนะครับผมนับหนึ่ง สอง สามกดเลยถ้าได้ยินเสียงเครื่องยนต์ ขึ้นมามันเป็นของคุณทันทีผมจะนับหนึ่ง สอง สามสตาร์ทครับ แต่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 ไม่ใช่ครับแม่ เสียดายจังเลยครับผมน่าเศร้าเหลือเกิน แตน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 เศร้ามากนะโอ้โหเราแจกกันจนบอบช้ำบอกเลยนะฮะ
ดูเศร้ามากเลยนะ
โดยจรรยาบรรณพิธีกรไม่ควรแช่งผู้แข่งขันนะฮะแต่ผมรู้สึกดีใจมากโอเคทีนี้พิสูจน์กันว่าเรามีกุญแจที่ใช่อยู่จริงครับเอาตำแหน่งมา
ไฮยีนไฮยีนตำแหน่งเดิมเมื่อกี้
ไฮยีนผิดครับ
เอ้าเหลืออะไร
น้ำดื่มสปริงเคิลนั่นแหละครับคือตำแหน่งที่ถูกแล้วคุณแค่หยิบกุญแจผิด
พิงเกิล
ตอนนี้เหลือหนึ่งกับสองฮะ
โอ้โหหนึ่งครับ
ถูกต้องครับมาเลยฮะ คุณเลือกตำแหน่งถูกแล้วคุณเชื่อไหม เสียงทีมงานแบบโอ้โหอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยแหมคุณเลือกกุญแจผิดแต่ตำแหน่งถูกแล้วฮะนี่ โอเค และที่สำคัญ อ่ะคุณสตาร์ทลองดูก่อนเลยนะฮะมาเลยฮะ สตาร์ทเลยครับ นี่แหละฮะแต่ที่เศร้าไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมฮะกุญแจดอกแรกที่คุณเลือกเป็นของ Mitsubishi Attrage ฮะ แปลว่าถ้าคุณเลือกคันนั้นคุณได้ไปแล้ว ไขว้กันนิดเดียวคือเรามีให้เลือกสองรุ่น ถ้าคุณเลือก Attrage แล้วคุณยังเลือกกุญแจแบบเดิมคุณได้ Attrage ไปอีก โอ้โห
โอ้โหเสียดาย
บอกเลยว่าคุณผู้ชมฮะ นี่เป็นอีกครั้งที่ลุ้นไม่ใช่คุณผู้ชมทางบ้านนะฮะทีมงานลุ้นนะฮะ ทีมงานลุ้นจังหวะที่คุณบอกน้ำดื่มสปริงเคิลทุกคนแบบโอ้อย่างนี้แล้ว
ลุ้นให้ได้ใช่ไหม
ลุ้นโหลุ้นให้ไม่ออกฮะ ไม่ไหวจะแจกแล้วฮะขอบคุณที่ร่วมสนุกนะครับขอบคุณมากครัับโอเค
ขอบคุณคร บ
คุณผู้ชมครับ เงียบเหงาวังเวงเหลือเกินครับ นี่เป็นอีกครั้งที่ตำแหน่งแชมป์ในเกมแจกรถเว้นว่างลงนะฮะเพราะว่าแชมป์เขาก็ตัดสินใจระเบิดตัวเองโดยการเลือกสตาร์ทรถ เกือบไปแล้วเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเลือกตำแหน่งถูกและแค่หยิบกุญแจผิดโอ้โหทีมงานนี้เหงื่อแตกเม็ดเท่านี้เลยแต่ไม่เป็นไรครับเราก็พร้อมจะแจกเสมอสำหรับใครที่มีความสามารถและโชคดี ทีนี้จะต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ครับค้นหาแชมป์ทีมต่อไปและตอนนี้ผู้แข่งขันทั้งสองทีมก็พร้อมแล้วครับ อ่าเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้บอกเลยว่านี่เป็นสองทีมที่เป็นการปะทะกันที่น่าดูชมมาก
เพราะว่าอายุไล่เลียงสุด
วัยใกล้เคียงกัน
ฝั่งหนึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวอีกฝั่งหนึ่งเป็นดีเจ
ค่ะ ครับผม
คนหนึ่งนี่เห็นทั้งหน้าทั้งเสียงอีกฝั่งหนึ่งนี่เห็นเสียง
ครับ
ได้ยินเสียงนะฮะแต่เดี๋ยวนี้วิทยุก็น่า
ครับ
หน้า
จะเห็นหน้าละ
เห็นแล้วมีแอปพลิเคชันครับ
หล่อด้วย
มีแอปแอปพลิเคชัน
โอเคอ่ะเริ่มต้นนะฮะพี่ปอพี่ดาว
เออ
ค่ะ
จ้า
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็คุณเต้คุณเบียร์นะฮะ
ครับผม ครับ
จากลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
ใช่ครับเน็ตเวิร์กครับเก้าสิบสี่จุดห้าครับครับ
เก้าสิบสี่จุดห้า โอเคอ่ะผู้ประกาศข่าวเจอกับดีเจ
อืม ค่ะ
ครับ
เออ
แหมผลออกมาจะเป็นยังไงเพราะนั้นไม่ต้องมีรางวัลติดปลายนวมสักนิดหนึ่ง
อือหือ
ใครก็ตามที่เป็นแชมป์ได้นะครับผมมีรางวัลพิเศษนะครับเด็กฟันกลาสเซสมอลแว่นตาแฟชั่นรุ่น D Series มูลค่า เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อยากได้ได้เลยอะค่ะ
โอเค โดยให้หนึ่งอันละหักครึ่งไปเอาคนละครึ่ง
ใช่
คนละอันเลย คนละอันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งมาเลยครับหกตัวเลือกมาเลยครับโบโบ
โบโบเป็นใครอะคะ
โบโบเป็น เอ ไอ ฮะนี่เป็นรายการเกมโชว์ที่พิธีกรมี เอ ไอ ประจำตัว
ดูมานาน
ตัวพิธีกรก็เป็น เอ ไอ หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ
ไม่ใช่ดูแล้วแทบคันหูเหรอคะหรืออะไร
นี่กดปุ่มฮะคุยกับ เอ ไอ โบโบปล่อยไฟหล่นมาตรงนี้สักสองดวง
โบโบใจเย็น
ก่อนจะเริ่มเกมผมย้ำกติกาอีกทีเราแข่งกันสามข้อใครได้สองข้อก่อนเป็นแชมป์ทันทีแต่ละข้อมีสามแต้มใครครบสามแต้มได้คะแนนข้อนั้นคือด้วยความที่ชนะสองในสามใครได้ข้อหนึ่งก่อนถือว่าบีบคู่ต่อสู้นะฮะเพราะนั้นชิงข้อแรกมาให้ได้นะฮะเริ่มต้น หกตัวเลือกเราจะเปิดโอกาสให้ผู้แข่งขันสลับก่อนเหมือนสับไพ่เพื่อความยุติธรรม
ค่ะ
พี่ปอพี่ดาวเชิญครับสลับ
พี่ปอเชิญไงนี่เฮียนไม่ใช่
เฮียนอะไร
ของเขาแรงได้เขาสลับ
ถ้าตัวเลขนี่ก็คุ้นๆสองตัวสามตัวนี่ได้
ถ้าหกตัว
ตัว
สองตัวหลังแล้วกัน
สองตัวหลังบนหรือล่างล่ะ
เอาโอ๊ยล่าง
เอาสองกับสี่
สองกับสี่มาให้พี่ปอพี่ดาวหน่อย
ฉันบอกสองตัวหลังจะให้สลับห้ากับหกไม่ว่าสองสี่อ่ะสอง
จะเป็นคนเชื่อเธอ
จัดสองกับสี่มาเลยโบโบ เอาละครับทีนี้เต้เบียร์ครับ
ครับผมเมื่อสักครู่นี้พี่บอกกับพี่ดาวเลขคู่ครับผม
เรา
ของเราสองคนขอเราขี้แล้วกันนะครับ
ครับ
ผมเป็นหนึ่งกับสามครับ
สลับหนึ่งสามมาเลยเอาละตอนนี้เราได้ลำดับตัวเลือกคละกันใหม่แล้วนะฮะแนวทางคำถามข้อแรกให้พวกคุณได้ตั้งตัวกันก่อนโบโบ
ใครอ่ะ
เขาบอกไงว่า เอ ไอ
ข้อนี้ดูไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องราวในวงการบันเทิงทั้งสี่ท่านก็น่าจะมีประสบการณ์มีข้อมูลกันอยู่บ้างเรากำลังพูดถึงเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงครับคุณแอนทองประสม
คุณแอนทอง
และผลงานละครของเธอ
นี่ ทำไมทำไมทำไมหรอ
ดูทุกเรื่อง
เป็นแฟนคลับของพี่แอน
การไม่ทำอ่ะ
ยาย่า
เดี๋ยวนะพี่ดาวนี่เคลมใหญ่มากไม่เหลือพื้นที่ให้กับความอับอายเลย
นั่น อย่าสิเดี๋ยว
เขาดูทุกเรื่อง
เอฟ ซี แอนทองประสม
เอฟ ซี คุณแอนทอง
อ่ะ
เบาเบาได้เบา
ผมจะรอดู เอฟ ซี
ส่วนส่วนทางเรานี่ เอฟ ซี
คำถามมาเลย
แอนมิตรชัย
เอาล่ะคำถามข้อนี้วัดความเป็น เอฟ ซี ของ
คุณย่าต้องกดเลยล่ะอันนี้
คำถามครับ
คุณย่า
พี่แอนทองประสมเล่นละครเรื่องใดก่อนกัน
คุณย่าต้องได้คุณย่าต้องได้
มันก็ไม่
เรื่องไหนออกอากาศก่อนพูดง่ายๆเรื่องไหนออกอากาศก่อนมีสองภาพเลือกกดไฟฝั่งที่ออกอากาศก่อน
พี่ปอกด
มือเตรียมมือเตรียมนะมือมือใกล้ไว้เลย
พี่ปอกดสองอันแล้ว
แต่ต้องกดตอนที่เห็นสองภาพก่อนนะฮะ
พี่ปอต้อง
ระหว่าง
กดกด
ยัง สวรรค์เบียงนะฮะโอเคเล่นกับพี่เคนธีรเดชนะฮะเจอกับ อุ้มรักครับเอาแล้วตอนนี้โอ้โหพี่ปออาศัยใช้ความเก๋าความแก่ แก่แก่พรรษาในวงการบันเทิง
พี่ปอคือตัวจริงเรื่องละครช่องสาม
สุดยอดสุดยอดแปลว่ามั่นใจแน่นอน
ไม่ไม่ค่อย
พิธีกรต้องทำท่าลุ้นไหมฮะหรือชัวร์หรืออันนี้ชัวร์
ฮะ
พิธีกรยังต้องลุ้นไหมฮะหรืออันนี้ชัวร์
ทั้งสองเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ทำให้คู่จิ้นคู่นี้อ่ะอุ้มรักอ่ะอุ้มรักเป็นแจ้งเกิดคู่จิ้นคู่
เขากุ๊กกิ๊กมาก่อน
ใช่ ปรากฏสวรรค์เบียงถูก
และอุ้มรักเป็นคำตอบที่ มันเป็นคำตอบที่
ถูก
ที่
ถูก
มันมันถูกต้องครับผม วิเคราะห์ขนาดนี้ถ้าผิดจะอายมากเอาละฮะมาแล้วหนึ่งแต้มนะครับไปกันต่อเลยนะฮะและระหว่างอุ้มรัก กับ สู่เสน่หาครับเอาละตอนนี้โอ้โหถึงกับเหวอ โอ้โหพี่ปอพี่ดาวได้ตอบก่อนแต่ถึงกับเหวอ
พี่ปอมือลั่น
ไม่มั่นใจฮะเกาหัวเลย
ใช่มีความรู้สึกเหมือนสูตรเสน่หามาทีหลัง แต่มันไม่แน่ใจว่ะลังเลลังเล
เอาละโอเคเต้ถ้าเขาตอบผิดโอนแต้มไปทางคุณเลยทันที
ครับผม
เต้กับเบียร์ถ้าเกิดคุณตอบก่อนคุณเลือกเรื่องไหน
อุ้มรักครับ
อุ้มรักนะ
ใช่ครับผม
ไอเอาแชร์
เห็นได้ชัด เห็นได้ชัดว่า เอฟ ซี พลาด โอ้โหดูลดบทบาทลงเยอะเลย ลดบทบาทลงเยอะเลยพิธีกรยังไม่ได้เฉลยเลยนะฮะ
เรื่องนี้เขาไม่ค่อยรีลัน
อ๋อ
ไม่มั่นใจเหรอ
อ้าวสู่เสน่หามันเป็นคำตอบที่ ผิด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  ผิดผิดมันผิดนะ แต้มไปให้กับเต้กับเบียร์เลย
มือลั่นเขา
ไม่แน่ใจ
พี่ปอพี่ดาวผมอยากให้คุณเห็นภาพคุณในทีวีตอนนี้มาก
แอนพี่ขอโทษ
ต่อไปต้องได้
มีคนละหนึ่งแต้มเท่ากันนะไปกันต่อนะครับ เรื่องไหนมาก่อนกันของพี่แอนทองผสมนะครับสู่เสน่หาเจอกับ
คู่แข่งทีมใหม่นี่ไฟแรงกันจริงๆค่ะยังไม่จบข้อแรกก็ทำคะแนนเสมอกันอีกด้วยตำแหน่งแชมป์จะตกไปเป็นของใครสัปดาห์หน้ารู้กัน
GOBANANAS.